สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ
ครับแล้วช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในซีรีส์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ เรายังอยู่ในซีรีส์ของการเรียนหลักสูตรแบบเมืองนอกแต่เรียนในเมืองไทย
อืม
แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่
อืม
RMIT English Worldwide Thailand ค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นสาขาของ RMIT ที่ประเทศออสเตรเลีย
อืมอ่ะ
เขามีชื่อมากในเรื่องหลักสูตรภาษาอังกฤษ
ใช่ครับก่อนจะเข้าไป IMT มีประโยคมาถามพี่อูนิดนึง
ภาษาอังกฤษเหรอ
ใช่แล้ว How many water you can go คุณไหมฮะมันแบบจะพูดภาษาไทยว่าอะไร
ไปได้กี่น้ำมันหรอ เราว่ามันแปลกๆนะ
<laughs> ใช้ได้ไหมพี่คำนี้
ไม่น่านะแต่มันควรจะเป็นอะไรเนี่ยไม่รู้
ไม่น่าได้เหรอครับ
ต้องไปถามผู้รู้อะ
อ่ะ
วันนี้เรานัดใครไว้บ้างอะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่จาก IMT แล้วก็มีน้องๆ
เจ้าหน้าที่ RMIT กับน้องๆที่เรียนอยู่ในหลักสูตรนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
ไปคุยไปถามผู้รู้ดีกว่า
ไปกันเลยไหมอ่ะไปเลยครับ
ได้
It's Friday night and I can just talk for hours and hours.
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
วันนี้คงมารบกวนขอเวลาคุณไก่ให้ช่วยพาดูบรรยากาศรอบๆ
เดินทัวร์นิดหนึ่ง
ยินดีนะคะ
นะคะ
ในส่วนของสถาบันของเรานะคะ RMIT English Worldwide นะคะ น้องๆเนี่ยก็คือสามารถมาติดต่อพี่ๆได้เลยนะคะ จะให้ข้อมูลต่างๆ เวลาที่น้องที่จะเรียนนะคะ ตรงนี้
ตรงนี้เป็นจุดแรกที่เด็กเดินเข้ามาในออฟฟิศแล้
ใช่ค่ะ
อืม
วจะเจอ
เจอพี่ๆ
ถามข้อมูลตรงนี้ก่อน
สอบถามข้อมูลกันก่อน
ใช่นะคะทั่วไป
ค่ะ
ครับ
พี่ๆก็จะให้รายละเอียดได้เลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็คือของเราก็จะมีนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ เราก็จะมีในส่วนของที่พักผ่อนนะคะ เวลาที่น้องๆนะคะ
ค่ะ
เรียนเสร็จแล้วหรือผู้ปกครองท่านไหนนะคะก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้นะ
ครับ
ค่ะ
คะ ตรงนี้เนี่ยนะคะอย่างที่เห็น Independent Learning Center นะคะหรือ
ค่ะ
ILC ของเราจะมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ
ILC
ห้องนี้นะคะ ขั้นแรกก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่าให้น้องๆนะคะมาทำ test กับคอมพิวเตอร์เพื่อดูเลเวลกัน
อืม
ก่อนเข้าเรียนทำเทสตรงนี้
นะคะก่อนเข้าเรียนใช่นะคะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยน้องๆก็คือจะสามารถหาข้อมูลนะคะ
ค่ะ
เป็นสื่อการเรียนการสอนได้นะคะที่จะช่วยน้องๆค้นคว้าเพิ่มเติมได้เลยนะคะตรงนี้
ค่ะ ก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่
ใช
มีอินเทอ่ร์เน็ต
ใช่ค่ะ
มีแหล่งข้อมูลที่ว่าเก็บไว้ให้น้องสามารถนั่งนอกเวลาเรียนสามารถมาใช้ได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะระหว่างการเรียนการสอนหรือเวลาที่น้องอยากจะหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะโอเค
มาดูด้านนี้กันก่อนดีไหมคะตรงนี้นะคะของเราก็
ด้านนี้น่าสนใจ
มีรู้สึก
มุมนี้
นิดนึงของเรา
จะมีขนมด้วยครับ
ฮะมุมนี้น่าสนใจ
นะคะก็จะมี นะคะก็จะมีของว่างให้น้องๆนะคะได้ทานกันจะมีชานะคะโอวัลตินต่างๆนะคะให้น้องเวลาที่น้องเรียนเหนื่อยๆหรือว่าเรียนเยอะแล้วหิวนะคะ
ตรงนี้คือฟรีหมด
ใช่ฟรีหมดแล้วก็จะไม่มีการชาร์จใดๆเพิ่มเติมนะคะ
อืม
ถ้าน้องหลายๆคนถ้าเรียน
ตรงนี้
full time จะเรียนนาน
ใช่ใช่
อยู่ที่นี่
อืม
เรียนต่อวัน
เรียกว่าตั้งเนาะ5 วัน6 5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงต่อวันเนี่ย
5 ชั่วโมงต่อ ใช่ค่ะ
อยู่ตรงนี้ตลอดบางทีถ้าไม่อยากลงไปไหนก็ขนม
อืม
มาได้เลยตรงนี้
จุกจิกแถวนี้ได้
นิดหน่อย
แล้วก็จะมีบริการน้องๆ
อืม
ค่ะ
นะคะ
Dream away my sorrows on through the night.
งั้นเราไปดูห้องเรียนกัน
ได้
ครับ
ต่อค่ะ
ค่ะนะคะห้องเรียนของเรานะคะจะมีทั้งหมด7ห้องนะคะของเรานี่ก็คือจะมีสังเกตดูนะคะแล้วก็จะมีชื่อห้องนะคะอย่างเช่นชูรักเซงคิวดาหรือเซายาล่านะคะ
ครับ
ค่ะเป็นเทคนิคให้เด็ก
ค่ะ
อยาก
สนใจภาษาอังกฤษนะคะเพื่อที่จะให้เขาไปค้นคว้าเอ๊ะชื่อนี้อยู่ประเทศอะไรนะ
กระตุ้น
ค่ะ
คะตรงนี้เป็นให้ข้อมูลกันไป
ห้องเรียนทั้งหมดมีกี่ห้องคะคุณไก่
ทั้งหมดจะ7ห้องค่ะนะคะ
ซึ่ง
ใช่
เปิดใช้ตอนช่วงกลางวันน่าจะเกือบเกือบเวียนกันไปเรื่อยๆไม่ได้มีห้องไหนที่ว่าเป็นหลักสูตรไหนเป็นประจำถูกไหมคะ
ใช่ อ๋อแล้วก็จะมีประจำอย่างเช่นของน้องๆนะคะของคลาส
อ่า
EAP ของเรานะคะตรงนี้เนี่ยของเขาก็คือจะเรียน5วันต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นเราต้องมีห้องประจำให้น้องๆเขานะคะเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเรียนการสอนทำกิจกรรมต่างๆค่ะ
ค่ะ อ่า แล้วหลักสูตรอื่นล่ะคะถ้าไม่ใช่ EAP ที่เป็น
หลักสูตรอื่น
full time
ของเราก็จะมีนอกเหนือจากในส่วนของ EAP ก็คือจะมีในส่วนของ IELTS Course นะคะ
เตรียมสอบ
ครับ
เตรียมสอบต่างๆนะคะหรือลักษณะคอร์ส
ใช่ไหมคะค่ะ
private ที่น้องจะสามารถเลือกได้ว่าน้องเนี่ยอยากจะเรียนอะไรเป็นพิเศษนะคะแล้วก็มุ่งตรงนั้นให้เลยซึ่งจะเป็นข้อดีในส่วนของ private ก็คือสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้นะคะเวลาวันที่น้องใช่ที่น้องสะดวกนะคะตรงนี้ค่ะ
ตามเวลาที่มีใช่ไหมคะ อืม ซึ่งหลักสูตรพวกนั้นเรียกว่าใช้ห้องตรงนี้เวียนกันไป
ใช่ค่ะ
แต่ห้อง EAP อาจจะมีห้องประจำอยู่เพราะเป็นเรียนกลางวันตลอดนะคะ
ห้องมีประจำแน่นอน ใช่ค่ะ
โอเค
อืม ครับ
งั้นเราเดินดูห้องอื่นบรรยากาศนิดนึง
ค่ะได้ค่ะบรรยากาศภายในได้เลยนะคะตรงนี้
ครับแล้วตอนนี้ก็อยู่กับน้องๆของ RMIT English Worldwide Thailand อ่ะแนะนำชื่อกันนิดนึงครับว่าชื่ออะไรกันบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโสภิดาอินสุวรรณนะคะ ชื่อเล่นชื่อดรีมค่ะ ตอนนี้อายุ 23 แล้ว แล้วก็เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะ Business English ค่ะ ตอนนี้เป็นนักเรียนของ Full Time ของ RMIT เนี่ยแหละค่ะ เรียนคอร์ส English for Academic Purpose ค่ะ
ค่ะ
EAP ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
น้องกี้น้อง
Dream ค่ะ
น้องดรีม
ดรีมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐยาดิวรกิจค่ะ ชื่อเล่นชื่อกี้ค่ะ เพิ่งจบการศึกษาจากการสอบเทียบ GED ค่ะ เมื่อก่อนเรียนอยู่ที่เซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะ ตอนนี้เป็นนักเรียน full time อยู่ที่ RMIT English Worldwide Thailand ค่ะ คอร์ส English for Academic Purpose ค่ะ
เป็นคอร์สเดียวกันใช่ไหม
อืม ใช
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
่
ถามนิดนึงทำไมเลือกเรียน EAP ในประเทศไทยในต่างประเทศก็มีเปิดสอนหลักสูตรนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีข้อดียังไงครับ
อืม
คืออย่างของที่บ้านดีมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะค่อนข้างเป็นห่วงมากเพราะว่าแบบเราอยู่กับเขาตั้งแต่เด็กเราไม่เคยไปอยู่ตัวคนเดียว
อืม อืม
อืม
เขาก็เหมือนแบบยังไม่พร้อมที่จะปล่อยให้เราไปเขาก็เลยบอกว่าให้เรียนที่นี่ดีกว่า
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วคือที่นี่ คอร์สของที่นี่เขาจะเป็นกลุ่มเล็กอะค่ะถ้าเทียบกับที่นู่นจะมีแบบไม่เกินแค่8คนแต่ถ้าที่
ครับ
อืม
นู่นเนี่ยจะ10กว่าคนซึ่งเรามองแล้วว่าถ้าเราเรียนที่นี่เนี่ยมันน่าจะได้ผลมากกว่า
ใช่ ค่ะอืม
อืม น่าจะใกล้ชิดอาจารย์มากกว่า
ใช่ค่ะ
คือจริงๆวางแผนจะไปเรียนต่อระยะยาวอยู่แต่ระหว่างก่อนที่จะเข้าได้คุณพ่อก็เลยคุณพ่อที่บ้านอาจจะอยากให้เรียนเตรียมตัวในที่นี่ก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่เขาอยากให้เราเห็นว่าเรารับผิดชอบในตัวเองมากได้แค่ไหนระหว่างที่เราเตรียมตัวอยู่ที่นี่
อืมโอเคค่ะ
อืม อ่ะน้องกี้ครับ
สำหรับหนูนะคะก็คือ หนูจะต่อที่โรงเรียนธรรมศาสตร์อินเตอร์ที่ประเทศไทยแล้วซึ่งด้วยความที่ว่าหนูเป็นลูกสาวคนเดียวของที่บ้านคุณแม่ก็ค่อนข้างจะเป็นห่วง
อ่า อืม
และด้วยความที่ว่าเคยไปเรียนที่อเมริกามาเดือนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะแพงเพราะว่า
อืม
อืม
ค่ากินค่าใช้ค่าอยู่ก็จะแพงกว่าอยู่ไทยก็เลยเลือกเรียนที่ไทยดีกว่า
ใช่ค่ะ อืม หลักสูตร EAP เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องเขาก็กะจะเรียนต่อเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษเหมือนกันถูกไหมคะอืมแล้วทำไมเลือกเรียนที่นี่คะ
ใช่
ก็ ดิมเรื่องของเรื่องคือดีมเนี่ยมองหาที่ต่อปริญญาโทอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
ดูเรื่องคอร์สสอบ IELTS ด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบภาษาอังกฤษเรายังดีไม่ค่อยพอที่จะสามารถไปสอบแล้วแบบได้คะแนนสูงๆ
ค่ะ ไปสอบให้ถึงอ่า
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปคุยกับเพื่อนๆกับญาติๆก็เขาก็แนะนำว่าให้ลองมาคุยกับที่นี่ดูพอดิมมาที่นี่เนี่ยดิมรู้สึกว่าคอร์สเนี่ยมันมีหลากหลาย
ค่ะ
มันน่าจะมีคอร์สที่เหมาะกับเรา
ค่ะ
แล้วพอเรามาดูเราศึกษาเรื่องหลักสูตร EAP แล้วเรารู้สึกว่า เออคอร์สเนี้ยมันมีประโยชน์นะมันสามารถแบบใช้ได้ในหลายแง่ไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อการทำงานในชีวิตประจำวันทุกอย่างเลย
อืม ค่ะ
มันสามารถ cover ได้หมดเลยเผื่ออีกหน่อยแบบเราเปลี่ยนใจไงพี่เราแบบ
อืม
อืม
มันสามารถได้ประโยชน์เยอะ
อืมเผื่อคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ไป
เผื่อแบบเขาอยากให้ต่อเมืองไทยหรือแบบอยากให้ทำงานมันก็ใช้ประโยชน์ได้หมดเลยอะค่ะ
ก็ยังมาทำงานได้เนาะ อ่าอืม ค่ะอืมแล้วของเราทำไมเลือกเรียนที่นี่ล่ะ
ก็ด้วยความที่ว่าเราหาจากหลายสถาบันมากที่ว่าเราจะเตรียมก่อนเข้ามหาลัยอินเตอร์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปเตรียมในมหาลัยเลยเนี่ยค่าใช้จ่ายก็อาจจะสูงอย่างเช่นมหิดลอย่างเงี้ยก็จะมี pre college ก่อนเข้าซึ่งเราก็ต้องไปสอบเทียบสอบอะไรอีกเราก็เลยเตรียมพร้อมก่อนเลยดีกว่าด้วยกันมาลงหลักสูตรที่นี่ก็จะ
อืม ค่ะ
เหมือนกับเตรียมความพร้อมก่อนเข้ามหาลัยจริงเลยอะค่ะ
อืม
อืม แล้ว EAP เรียนอะไรบ้างครับ reading speaking
เนื้อหาข้างใน EAP คนจะพูดกันเยอะมาก EAP
เออเนื้อหา ใช่ใช่
อ่ะตัวย่อของ
ใช่
English for Academic Purpose ถูกไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่จริงๆเขาเรียนอะไรกันบ้าง
มันเป็นเนื้อหาที่แบบมันค่อนข้างจะเน้นไปทางผู้วิชาการแบบเป็นหลักเลยอะค่ะ
ค่ะอ่า
อืม
คือเราจะเน้นไปทางเรื่อง reading speaking listening and writing แล้วก็คือทุกอย่างเลย
อืม
รวมทั้งหมดเลยแล้วเนื้อหาจะเป็นแบบ ค่อนข้างจะแบบ เน้นไปทางแบบวิชาการแบบจริงจังเลย
ค่ะ
มีการเตรียมตัวให้เราทำรายงานทำ present คือทุกอย่างเหมือนในการใช้ชีวิตจริงในมหาลัยจริงๆเลยอะค่ะ
คือไม่ได้เน้นว่าเป็นเรื่องของการเตรียมสอบถูกไหม
อืม
ไม่ค่ะไม่เหมือนเลยต่างกันมาก
เน้นการมีชีวิตรอดในชีวิตในรั้วมหาลัย
ในมหาลัยใช่
ๆใช่
ถูกไหมเออเน้นว่าอ่ะในมหาลัยจริงถ้าเราจะต้องมานั่งเรียนต้องทำอะไรเป็นบ้างถูกไหมไม่ใช่เด็กขยันนั่งท่องหนังสืออย่างเดียวแต่ว่าจะต้องทำ
<laughs> ใช่ค่ะ
ต้องทำ
presentation เป็น
ใช
presentation ต้องมีแบบ
่ค่ะ
discuss ในห้องต้องมีทำ research มา
อืม
แต่ที่นี่แบบเรื่องการเรียนการสอนคือมันจะค่อนข้างต่างอะค่ะคืออาจารย์ของที่นี่นะเขาจะแบบเน้นแบบเป็น
อืม
professional มากคือเขาจะสามารถแบบจับจุดอ่อนจุดแข็งเราได้ภายในเวลาแบบที่เราอยู่กับเขาแบบแค่ไม่กี่วันนะแล้วเขาก็จะแบบ
ตาม
แนะนำเราเลยพี่
ตามจี้เราได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่คือเขาจะจี้เราเป็นจุดๆเลยว่าเฮ้ยคุณอ่อนตรงนี้นะคุณต้องไป
อะไรเราอ่อน อืม
พัฒนาตรงนี้แล้วเขาจะแนะนำว่าคุณต้องทำยังไงมันถึงจะพัฒนาแล้วมีการติดตามผลเราตลอดเลยค่ะ
อืม อืม อืมคือจริงๆก่อนจะเข้ามาเรียนได้เราก็ต้องสอบ
อืม
สอบวัด
สอบ
placement test ก่อน
เลเวลก่อน
ใช่
ถูกไหมฮะ
ทีนี้อยากให้น้องดีมกับน้องกี้ฝากอะไรถึงน้องๆนิดนึงครับคนที่อยากเรียนหลักสูตร ของที่นี่ครับ
คนที่หาหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อเรียนเด็กๆเดี๋ยวนี้ไปเรียนต่อเมืองนอกค่อนข้างเยอะ
อืม
มีข้อคิดหรือข้อแนะนำฝากให้น้องๆที่หาหลักสูตรภาษาอังกฤษหรือหาสถาบันการศึกษาในหลักสูตรภาษาอังกฤษเนี่ยก่อนที่จะเตรียมตัวก่อนที่จะไปเรียนเมืองนอกฝากข้อแนะนำให้น้องๆนิดนึง
อืม ก็ ฝากให้เพื่อนๆที่กำลังหาที่เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะ คือถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ลองมาคุยๆกับพี่ staff ที่ RMIT English Worldwide ดูนะคะ ที่เนี่ยมีคอร์สให้เลือกหลายคอร์สมากๆ แล้วแต่ว่าลองมาคุยดูว่ามีคอร์สแบบไหนที่เหมาะกับคุณไหม
อืม
ชอบอะไรแบบไหน แล้วก็แบบเราสามารถ request ความต้องการได้ว่าเราอยากได้อะไร
อืม
แล้วพี่เขาก็จะจัดให้ว่าเราเหมาะกับครูแบบไหน
อืม
เหมาะกับการเรียนการสอนแบบไหนแล้วก็มันจะได้อะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องการจะได้จริงๆไม่ใช่แบบ
อืม
แค่ว่าไปโรงเรียนแบบตามที่เขาจัดจัดจัดโดยเราไม่ได้ request อะไรเลยอย่างนั้นดิว่ามันไม่ได้ผลนะคะ
อืม
อืมอืม
ครับ
ค่ะสำหรับกี้นะคะก็ ด้วยความที่ว่าเคยไปเรียนนอกใช่ไหมคะก็ กี้คิดว่าการที่เราเรียนอยู่ที่เนี่ย ก็เราก็ใกล้ชิดกับพ่อแม่ใกล้ชิดกับครอบครัวเราสามารถที่จะเหมือนกับพ่อแม่เขาก็จะคอยดูแลเรามากกว่าการที่เราไปอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่ามันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นแต่ว่าบางทีเราก็ต้องให้ผู้ใหญ่คอยดูแลด้วยแล้วการที่ เรามาเรียนที่เนี่ยเราสามารถปรึกษาได้คุยกันได้เข้าใจมากขึ้นเพราะว่า เราเหมือนกับใช้ภาษาเดียวกันบางที วัฒนธรรมเขาไม่เหมือนกันเราไปพูดกับเขาแล้วเขาอาจจะแบบอะไรเนี่ย
อืม
ไม่ใช่นะในวัฒนธรรมเขาแต่คือเรามาปรึกษากับพี่ที่เนี่ยพี่เขาจะเข้าใจเรามากกว่า
อืม อืม
อืม
พี่ที่นู่นค่ะ
อืมเพราะจริงๆหลักสูตรนี้
ก็เป็นในส่วนของการปรับตัว
ใช่
ก็ไม่ใช่เปลี่ยนความเข้าใจนิดนึงไม่ใช่หลักสูตรเฉพาะสำหรับคนที่จะไปเรียนต่อเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คนเรียนต่อในนี้ก็ได้คนทำงานก็ได้แต่
ใช่
อืม
เน้นในเรื่องของภาษาอังกฤษเชิงวิชาการต้องใช้คำนี้ดีกว่าใช้เป็นภาษาอังกฤษเชิงวิชาการไม่จำเป็นต้องไปเรียนต่อเมืองนอกอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อืมเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรนะครับที่น่าสนใจมากๆอ่ะวันนี้ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับเจ้าหน้าที่ RMIT English Worldwide Thailand ในส่วนของวิชาการครับ